สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะครับที่เราได้เจอกันในวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยที่ทำงานทางด้าน CG เนี่ยมารู้จักกับ น้องชายคนหนึ่งนะครับ ซึ่งคนคนนี้เขาทำงานอยู่ในด้านนี้โดยเฉพาะเลย แล้วก็เขาเป็นคนที่มีผลงานที่โดดเด่นมาก แล้วก็ในสมัยที่เรียนเนี่ยมีโอกาสรู้จักกัน เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าเรามาหาใคร ครับผมตอนนี้มาถึงอยู่หน้าร้านกาแฟนะครับ ก็มาเจอบอสแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อ่าอันนี้เดี๋ยวให้บอสแนะนำตัวหน่อยว่าทำอะไรอยู่ตอนนี้
ได้ครับผมนะครับ ชื่อศศิน พงศ์เผ่าไทยครับ ตอนนี้ทำงานเป็น เอส แอล อาร์ Artist อยู่ ที่ The Post Bangkok
ให้บอสเล่าให้ฟังหน่อยว่าก่อนที่บอสจะเข้ามาเรียนทางด้านเนี้ย
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกก็เริ่มจากตอนมัธยมเนี่ย ผมก็รู้ว่าผมเริ่มชอบศิลปะแล้ว เพราะว่านั่งวาดรูปตลอดเลย
อ๋อครับครับ
ใช่ ก็เลยพอถึงตอนที่เข้ามหาลัยเนี่ยเราก็เลยอยากจะหาคณะที่แบบเกี่ยวกับด้านนี้ ซึ่งในใจเราก็มีอยู่ สองสามคณะ คณะแรกก็คือแบบก็น่าทุกคนจะน่าจะอยากเข้าอยู่แล้ว มัณฑนศิลป์ก็พอไปสอบมัณฑนศิลป์น่ะ ผลก็ออกมาว่าแบบ เราวาดรูป drawing อ่ะ เราได้แปดสิบเต็มร้อย แต่ว่าลงสีอ่ะ เราได้แค่สิบ
อ๋อ
เมื่อเราหลังจากนั้นผมก็เริ่มรู้ตัวว่า มันอาจ ศิลปะที่เราชอบอ่ะมันเราชอบแค่บางส่วนของศิลปะ เราถนัดแค่บางอย่าง ก็เลยรู้ว่า drawing ได้ แต่ว่า ลงสีเนี่ยแบบ paint แบบจิตรกรอะไรเงี้ย เรายังไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เลย ก็เลยมาได้อีกที่หนึ่งที่เป็นที่ที่สองในใจเราคือมัลติมีเดีย
อยากจะให้บอสเล่าถึงตอนที่เรียนในมหาลัยฟังหน่อย
ที่คณะนี้คือตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้เรียนแทบจะทุกอย่างเลย ตั้งแต่ drawing painting แล้วก็ไล่มาที่แบบปั้นปั้นจริงๆครับ แล้วก็ พอปีสองปีสามก็จะมีพวก After Effects ตัดต่อหนังตัดต่อวิดีโอ แล้วปีสองเนี่ยก็จะเป็นปีที่ผมได้เริ่มเรียน ทรี ดี คลาสแรก ซึ่งเป็นคลาส basic เลย ตอนแรกที่เรียนมายา เปิดโปรแกรมมายามาปุ๊บ ปุ่มเยอะมากเลยเป็นร้อยปุ่มโปรแกรมอะไรวะทำไมไม่น่าใช้เลยอะ ผมแต่ว่าพอเริ่มเริ่มเรียนไปเนี่ยก็เริ่มรู้ว่า มันเป็นโปรแกรมที่แบบ เสริมทั้งความถนัดและความไม่ถนัดของเราในศิลปะ คือเราชอบวาดรูปเราชอบเรื่อง shape อะไรเงี้ยเรามองออก แต่ว่า painting เราไม่ได้เลย แต่คิดว่า ทรี ดี อ่ะมันจัดแสงเอา texture พวก paint เนี่ยเราก็ไม่ต้อง paint ก็ได้ให้เหมือนจริงแล้วก็ใช้รูปถ่าย
อืม
ผมก็เลยคิดว่าโปรแกรมนี้มันน่าจะแบบเหมาะกับเหมาะกับเรา ซึ่งเรามีความถนัดและไม่ถนัดหลายอย่าง ก็คิดว่าโปรแกรมเนี้ยแหละ ก็เลยลองเรียนดูครับ ก็ศึกษาเองแล้วก็บวกกับถามอาจารย์ด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็ศึกษาเองก็ส่วนมาก ก็เลยเริ่มเริ่มชอบตั้งแต่นั้นมา รู้สึกว่าตัวเองทำได้แล้วก็ฝึกมาเรื่อยๆ
วันนี้พี่พี่ปริ้นมางานมาอยากให้บอสอธิบายหน่อยอันนี้เป็นงานตอนไหน เดี๋ยวพี่ถือไว้อย่างนี้แล้วกันน่าจะมองเห็น
ก็ อันนี้เป็นงานตอนคลาส ตอนปีสองที่ได้เรียนคลาส ทรี ดี คลาสแรกครับ ก็เป็น Final Project สำหรับคลาสนั้น ซึ่งเราก็เริ่มเรียนจากแบบ tutorial ที่แบบสอนทำเก้าอี้โต๊ะ ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยไปก่อนตั้งแต่แรก แล้วพอพอ Final Project เนี่ยเราก็อยากจะทำอะไรที่แบบ เป็นงานแบบใหญ่ๆทั้งงานหนึ่งเราก็เลยคิดว่าจากที่เรียนตรงนั้นมาทำไมทำอันนั้นได้แล้วเราน่าจะใช้เวลามากกว่านั้น แล้วทำสิ่งที่แบบใหญ่กว่านั้นก็เลย พอทำอันนี้ออกมาก็เพื่อนๆก็ก็ชมบ้าง แล้วลงเว็บก็มีคนแบบโพสต์ชมหรืออะไรอย่างงี้ก็เป็นกำลังใจให้เราคิดว่าเราน่าจะทำได้เพิ่มขึ้นมาอีก
อยากจะให้บอสช่วยอธิบายหน่อยครับถึงการทำงานงานนี้ยากลำบากแค่ไหน
อันนี้ก็นับว่าเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ที่ผมทำงานแรกๆ งานแรกเลยก็ดีกว่า ในในชีวิตการทำ ทรี ดี โปรเจกต์นี้อันนี้ก็ทำนานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงที่เรียนจะมีเวลาว่างเยอะ เราก็นั่งอยู่บ้านทำไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกวันจนกว่าจะพอใจก็นั่งเปิดแอร์เปิดเพลงทำไปเรื่อยๆเลย อันไหนไม่สวยเราก็แก้
มาดูงานต่อไปกัน นะ <laughs> ครับเดี๋ยวให้บอสช่วยพูดถึงงานนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ งานนี้นี่คือสมัยที่ประมาณหลังจากที่เราทำงานแรกเสร็จมาแล้วเนี่ยพี่ ผมก็มาพยายามฝึกมาเรื่อยๆ จนมา ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วงานนี้ก็เป็นงานที่เป็น fan art ของเกม World of Warcraft
ครับ
ซึ่งเป็นเกมที่คนเล่นอันดับหนึ่งของโลก ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดทำงานนี้เนี่ย คนมันต้องรู้จักเยอะแน่นอน ซึ่งเราก็นั่งทำเหมือนกัน ก็ใช้เวลาทำความชอบทำไปเรื่อยๆ ก็ไม่เบื่อ พอทำไปเนี่ยทำเสร็จแล้วก็เอาไปโพสต์ งานนี้เป็นเรียกว่าเป็นงานอันดับต้นๆของผมเลยที่ทำให้คนรู้จักผม เพราะว่าคนรู้จักเยอะมากตัวละครตัวนี้ ยิ่งคนชอบเกมนี้เท่าไหร่ คนก็ติดมันก็มาแบบมีคนฝรั่งมาถามผมไม่อยากขอตัวละครตัวนี้ไปใช้ในงานเขาได้ไหม ผมก็ดีใจครับที่มีคนชอบตัวนี้
เราให้ให้เข้าไปไหมครับ
ไม่ได้ให้ครับ
<laughs> โอเค
ครับผลผมไปตัด retouch มา
อ๋อ
ส่วนพวกแสงเนี่ยก็ paint เอา
เออเพราะว่าเรามีความรู้เรื่องการเขียนรูปอยู่แล้ว
ใช่มีบ้าง
เยี่ยมมากๆนี้มาดูงานปีสี่กันบ้างครับบอสช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยภาพนี้มายังไง
ครับสำหรับภาพนี้ก็ก็จะเป็นโปรเจกต์ตอนปีสี่เทอมแรกเป็น pre-thesis ที่จะเป็นโปรเจกต์ที่คล้ายๆ เราลองทำ thesis ดูก่อน
อืม
ครับผมก็เลยเลือกโปรเจกต์ที่ที่จะโชว์ความสามารถของเราในด้าน ทรี ดี ซึ่งเป็นอันนี้ก็ตัดสินใจทำภาพนิ่ง เป็นภาพนิ่งประกอบฉากของเทพเจ้าทอเทพนิยายกรีก
อืม
เป็นเป็นฉากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของทอครับ ก็เลยใช้โปรเจกต์นี้ใช้ประมาณสองเดือน รวมทุกอย่างเลยตั้งแต่ดีไซน์จนถึง output เสร็จแล้ว เป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนที่ทำโปรเจกต์นี้เสร็จแล้วอะคะแนนออกมาไม่ได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
ครับ ก็เลยโปรเจกต์หน้าผมต้องทำอะไรที่แปลกกว่านี้
อ๋อ พี่อยากจะให้บอส เล่าให้ฟังหน่อยว่าคืองานของบอสเนี่ยอย่างเช่น character อย่างเงี้ยครับเราไป ไปได้อะไรมาบันดาลใจอะครับเราถึงสร้างพวก shape พวกนี้ขึ้นมา
ก็อย่างแรกเลยคือเราต้องหา reference ครับ ก็หา reference ก่อนว่าทอกับ งูตัวเนี้ยจริงๆแล้วที่เขาเคยมีคนเคยวาดมาเป็นยังไง แล้วก็ไปหามาอีกว่ามีศิลปินคนไหนที่เราชอบสไตล์เขา เราก็ไปหามาแล้วก็เอามาวางรวมกัน แล้วก็ดูว่าเราอยากหยิบ ส่วนที่เราชอบตรงไหนมาใช้ในงานเรา ครับ ก็มีศิลปินหลายคนที่ผมหยิบมาดูแล้ว แล้วก็ได้ใช้เขาเป็นพวก reference อย่างเช่น ลักษณะภาพอย่างเงี้ย ผมก็หยิบมาจาก ศิลปินคนหนึ่ง จำชื่อไม่ได้แล้ว
อืมอืมอืม
ครับแต่ว่ามันจะเขาจะเป็นพวกตำนานการวาดภาพ ของเทพนิยายเลย
อ๋ออันนี้ใครเป็นคนสอนวิธีคิดอันนี้ให้เราหรือเราหามาเจอเอง
ก็อาจารย์ที่มหาลัยด้วยครับเขาจะสอนพวกวิธีการคิด concept คิดดีไซน์ว่าเราต้องมี reference เราต้องมี เราต้องจดตลอดว่ามันมาจากอะไร ต้องมีเรียกว่าต้องมีเหตุผล หลังจากที่เราเรียนปริญญาตรีจบแล้วเนี่ยเราก็คิดอยู่ว่า
อืม
เอ๊ะ จะไปต่อโทเป็นด้าน ทรี ดี เลยดีเลยหรือเปล่า หรือว่าจะไปต่อด้านอื่นใกล้เคียง
อืม
เพราะว่าจริงๆแม่ก็อยากให้เรียนพวก management หรือบริหารอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตัวผมเองผมคิดว่าคงไม่ใช่แหละ เราลองไปเรียนศิลปะ ที่แบบจะแบบทำให้เรากว้างขึ้นอีกดีไหม เพราะว่าตอนจบมาเผื่อเราจะหาอะไรเลี้ยงชีพเนี่ยจะได้มีอะไรที่แบบรองรับมากกว่า ก็เลยตัดสินใจไปเรียน Communication Design ก็เหมือนนิเทศศิลป์นะครับ ครับ ก็พอไปเรียนจริงเนี่ย เราก็รู้ว่าเราก็มีจุดอ่อนเรื่องแบบ concept เพราะเราเป็นคน ทรี ดี จะชอบทำที่ผลงานให้มันออกมาสวย แต่ concept เนี่ยเราจะเป็นจุดอ่อนแล้วก็ไปเรียนด้านนี้ ซึ่ง ก็ดีครับ ก็แบบ ช่วยทำให้เราเปิดกว้างขึ้น แล้วมองอะไรก็แบบมองที่แบบ target group เรามากขึ้น มองที่แบบคนดูมากขึ้น ไม่ใช่แบบที่ตัวเราเองอย่างเดียว
อยากให้บอสเล่าถึงตอน thesis ตอนปอโทหน่อย
ตอนปอโทก็ไปเรียนที่ Southampton University นะครับ เป็นช่วงล่างช่วงภาคใต้ของอังกฤษ พอไปเรียนที่นี่นี่ก็ ชอบเหมือนไปเที่ยว ส่วนใหญ่จะเป็นการเรียนด้วยตัวเอง เขาจะแบบเหมือนให้โจทย์มาแล้วให้เราไปค้นคว้าเข้าห้องสมุดเองซะมากกว่า ผมก็เลย ก็เลยได้ประสบการณ์ใหม่ๆดีครับ ส่วน thesis ที่ทำเนี่ย เราก็เราก็อยากทำเรื่องที่มันมีประโยชน์ ต่อคนอังกฤษที่นั่น เราก็ไป search ดู แล้วได้รู้ว่าคนอังกฤษเนี่ยเป็นโรคอ้วน
อืม
เยอะมาก เราก็เอ๊ะจะทำอะไรดีก็ถ้าจะรักษาโรคอ้วนก็รักษาตั้งแต่เด็ก ก็เลยไปทำเกี่ยวกับ โปรเจกต์ Lunchbox ยู เค เป็นโปรเจกต์ที่แนะนำว่าให้เด็กอ่ะไปกินข้าวกล่อง ที่เอาข้าวกล่องไปเองจากที่บ้าน แล้วก็แล้วก็ดึงพวกข้าวกล่องที่มีประโยชน์เนี่ยให้เป็นตัวแทนของฮีโร่ แล้วข้าวกล่องที่เป็นฟาสต์ฟู้ดหรืออะไรพวกเนี้ยให้เป็นปีศาจไป
อืม
ก็เป็นการต่อสู้ระหว่างฮีโร่กับ ปีศาจ เพราะฮีโร่เนี่ยไป search มาแล้วก็ เป็นสิ่งที่ใช้ ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ <laughs> พี่จะไม่รู้เลย
เขาเรียกว่าแบบมันสามารถเกลี้ยกล่อมเด็กให้เด็กไปทำได้แทบแทบ
อ๋อ
ละแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะจากการ research
อ่าอ่าอ่าอ๋อเพราะเด็กอยากเป็นฮีโร่
ใช่เด็กทุกคนอยากเป็นฮีโร่หมด
อ่า แล้วบอสใช้เวลา research นานแค่ไหนอะ
ก็น่าจะตอน research นี่นานกว่าทำอีกครับ
นั่นก็ทำอ่ะอ่า
research ใช่ประมาณเกือบสองเกือบเดือนครึ่ง
คราวนี้มาดูงาน ล่าสุดกันดีกว่านะ มันแจ่มมากๆอยากให้บอสช่วยอธิบายให้พี่ฟังหน่อย อันนี้อะไร inspire มาครับเนี่ย
ก็เนื่องจากหลังจากที่เข้ามาทำงานที่ The Post ได้ปีหนึ่งก็ เรียกว่า มันไม่เหมือนอย่างที่เราคิดเลยคือ นึกว่าบางทีนึกว่าเราทำได้แล้ว แต่พอมาเจอเขาจริงๆเนี่ย ยังมีอะไรอีกหลายอย่างมากเลยที่เราแบบต้องเรียนรู้ ผมโชคดีได้เข้าไปทำหนัง ซึ่งหนังเนี่ยก็จะได้เรียนหนังที่ทำก็จะแบบต้องใช้ขนด้วยขนเยอะ ทำพวก
อ๋อ
shape อะไรพวกนี้
ครับผม
ก็เลย ก็เลยระหว่างที่ทำงานก็เรียนจากพี่บ้างถามบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็เลยตอนแรกเราเป็นคนที่ทำขนไม่เป็นเลย แล้วก็ ไม่คิดจะทำด้วยเพราะมันดูมันยากมากเลย พอได้พอได้เข้ามาทำจริงๆก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมันทำได้ แล้วเทคโนโลยีมันพอมันพัฒนามันก็ขนจากเมื่อก่อนอาจจะเป็นเรื่องยากมากตอนนี้ก็มันยากน้อยลง ก็เลยคิดว่าอยากลองทำทำดูสักครั้ง อยากทำสัตว์ที่เหมือนจริง แล้วก็แบบมีขน ก็เลยทำเป็นหมีตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อแล้วบอส ขั้นตอนในการทำนี่บอสต้องไปศึกษาอะไรบ้างเนี่ยกว่าจะทำหมีออกมาได้
ศึกษาหมีผมก็เข้า Google search รูปหมีแล้วปรับขนาดให้เป็นขนาดใหญ่สุดเท่าที่ search ได้ แล้วก็กดเข้าไปเลย
<laughs>
แล้วก็หาพยายามการทำสัตว์ที่เหมือนจริงเนี่ยคือพยายามหารูปสัตว์ เยอะๆ ตัวเดียวกันได้ยิ่งดี หรือออกออกไปถ่ายเลยก็ได้ถ้ามีโอกาส ครับ ก็ถ้ายิ่งมีรูปหลายมุมก็ยังไงก็ต้องเหมือน ถ้า texture เหมือน มันก็ต้องเหมือน ตั้งแต่เรียนมาห้าปีรวมปริญญาโทด้วยครับ เป็นห้าปีเนี่ย อาจารย์ทุกคนเขาจะเน้นเรื่องการ research หมดเลย จะสังเกตได้ว่า research concept เนี่ยมันสำคัญมาก ถ้าเกิดงานเรา ผมคิดว่าถ้างานเราอ่ะมันไม่มี concept ที่ดี มันจะแบบถึงมันจะสวยอ่ะ มันก็จะ มันดูไม่มีอะไรอ่ะ
อืม
คือมันไม่แข็งแรงอะครับ
สุดท้ายนี้อยากจะให้บอสแบบฝากแนวทางไว้หน่อยครับสำหรับเด็กๆที่เขาอยากทำแบบเราบ้างอยากทำแบบที่บอสทำ
ก็ อยากจะฝากถึงน้องๆที่ ที่ชอบด้านนี้นะครับ ว่าแบบ จริงๆด้านเนี้ยด้านศิลปะหรือด้านนี้ก็ตามมันจะเป็นด้านที่แบบค่อนข้างกว้าง ก็อยากให้แบบ มองหาว่าตัวเองอ่ะถนัดอะไรและไม่ถนัดอะไรในด้านนี้ แล้วก็พอรู้ว่ารู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรถนัดอะไรไม่ถนัดอะไร แล้วก็ไปหาเครื่องมือที่มันเหมาะกับเรา ผมว่าคนทำ ทรี ดี นี่ก็คืออย่างที่เขาพูดกันก็ต้องใจรัก เพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบถึกถึกทน
เออ
ครับ ก็ต้องใจรักก่อนเลย เพราะว่าถ้าใจไม่รักเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่นอน เกลียดเลยอ่ะ อยากจะบอกว่าบางทีบางช่วงเราก็ต้อง ต้องเอากับมันให้ถึงที่สุดบางถ้างานเสร็จแล้วเราก็ไปพักสบาย
อืมอืมเต็มที่กับมันเลย
ใช่เต็มที่กับมันเลยก็จำกัดไว้เป็นช่วงๆแต่ว่าอย่าเต็มที่ตลอดนะครับก็เป็นช่วงๆถ้าพักเบื่อก็ไปทำอย่างอื่นที่เราชอบ แล้วก็ถ้ามันเป็นสิ่งที่เรารักเราจะกลับมาหามันเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
ยอดเยี่ยมมากวันนี้ก็ต้องขอบคุณบอสมากนะ
ครับ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมาก